นายทักษิณ ชินวัตรถูกคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพวันที่ทีโปโยอีกวันที่บุกปักตามคำพิพากษาจำคุก อีกปีก่อนย้ายไปเรือนจำตอนคลองเปรมจะเป็นนักโทษเด็ดขาดต้องกักตัวลุกวัน และได้รับการดูแลความปลอดภัยสูงสุด มีโอกาสพักโทษหลังหลับ เดือนเดือนหรือคุมขังนอกเรือนจำตามระเบียบแต่แต่ติดปัญหากำไรเอ็มไม่เพียงพออาจได้เป็นผู้ช่วยงานในเรือนจำเช่นฝ่ายบรรณานารักษ์หรือสถานพยาบาล ท้ายสุดจะเป็นเรื่องเล่าวีรบุรุษจริงหรือทิพย์ โอยทิพย์ก็มีมาแล้ว นายทักษิณ ชินวัตรถูกคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพวันที่ทีโปโยอีกวันที่บุกปักตามคำพิพากษาจำคุก อีกปีก่อนย้ายไปเรือนจำตอนคลองเปรมจะเป็นนักโทษเด็ดขาดต้องกักตัวลุกวัน และได้รับการดูแลความปลอดภัยสูงสุด มีโอกาสพักโทษหลังหลับ เดือนเดือนหรือคุมขังนอกเรือนจำตามระเบียบแต่ติดปัญหากำไรเอ็มไม่เพียงพออาจได้เป็นผู้ช่วยงานในเรือนจำเช่นฝ่ายบรรณานารักษ์หรือสถานพยาบาลท้ายสุดจะเป็นเรื่องเล่าวีรบุรุษ จริง หรือหรือทิพย์ ผู้ป่วยทิพย์ก็มีมาแล้ว